ฉันจำได้ดี วันนั้นฝนตกหนักมาก ไฟในโรงเรียนก็ดับดับติดติดๆ ฉันต้องอยู่ทำเอกสารในห้องพักครูจนเย็นค่ำ ทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้ว เหลือแค่ฉันคนเดียว ฉันนั่งจ้องคอมพิวเตอร์ สายตาเริ่มพร่ามัว จู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียง เสียงอะไรบางอย่าง เหมือนคนกำลังกรีดร้องโหยหวน ดังมาจากข้างนอก ฉันเงี่ยหูฟัง มันดังมาจากในโรงเรียนแน่ๆ แต่ทิศทางไม่ชัดเจน ใครน่ะ มีใครอยู่ไหม ฉันตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงฝนที่กระหน่ำลงมา ฉันเริ่มใจไม่ดี คิดในใจว่าอาจจะเป็นนักเรียนที่ซ่อนแอบเล่นกัน แต่ทำไมต้องกรีดร้องขนาดนั้น ฉันตัดสินใจลุกออกไปดู เดินไปตามทางเดินที่มืดมิด เงียบสงัด จนกระทั่งเสียงกรีดร้องนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน มันมาจากห้องพักครู ฉันรีบสาวเท้าเข้าไป ผลักประตูเปิดออก แต่ในห้องนั้นไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย นอกจากความมืดและความเงียบสงัด ฉันยืนงงอยู่ครู่หนึ่ง หันไปมองรอบๆ แล้วก็ได้เห็น บนกระดานดำมีรอยขีดข่วนเป็นตัวอักษร เหมือนใครพยายามเขียนอะไรบางอย่างด้วยความทรมาน ฉันอ่านมันอย่างยากลำบาก ช่วยด้วย ตั้งแต่วันนั้นมา ฉันไม่เคยกล้าอยู่โรงเรียนคนเดียวอีกเลย และทุกครั้งที่ฝนตกหนัก ฉันก็ยังได้ยินเสียงกรีดร้องนั้น แว่วมาในความมืด เสียงที่ดังมาจากห้องพักครู